Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะพบกับบูมกับหม่องค่ะ
Welcome to PREPHIM Channel
เดี๋ยวก่อนขอบอกก่อนที่แต่งหน้า เพราะว่าไปทำงานมา แล้วรีบมาถึงก็มา recap react เลยนะคะ
ตอนเราไปทำงานเราไม่เห็นต้องแต่งหน้าเลย
ก็เรื่องของเธอสิ
โอเคครับ เพลงนี้เอาจริงคือไม่คิดว่าจะมีแล้วอะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเขาก็เหมือนจะไม่ดิสแล้วอะ
อือฮึ
แต่ก็พอมีอันนี้ออกมาผมก็มันยังมีอยู่ใช่ไหมแต่ก็เรียกว่าโคตรเดือดแล้วก็แต่
อือ เห็นแล้วเวิร์ด
ละบาร์แต่ละอะไรเงี้ยมันก็
มันตึ้งตึ้งเหมือนกันนะ
มันก็จึกทั้งนั้นนะ
อืม
ถ้าโอมรวยจะเก็บไว้ซื้อสมองถ้าโอมรวยจะไม่ไปฉลองถ้าโอมรวยแล้วโอมจะไม่จองหองเพราะว่าโอมเคยพูดไว้ว่าโอมจะไม่พยอง
เหมือนบอกว่าเฮ้ยเคยพูดไว้นะว่าจะไม่พยองไม่จองหองงี้เปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
คงงั้นมั้ง
ถ้า
ถ้ารวยก็จะแบบไม่สำมะเลเทเมาอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนทำไม่ได้อย่างที่พูดอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ผมอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาไปพูดอะไรยังไงไว้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผมอะผมรวยผมก็ฉลองอะ
ไม่ไป เออ <laughs> จริง
จริงถ้าผมรวยผมก็ฉลองอะ
ถ้าอมรวยคงมีสกอยไล่กรีดถ้าอมรวยคงมีลุกให้คีบถ้าอมรวยคงจะทำตัวให้ปรี๊ดถ้าอมรวยคงมี6ล้านให้พีทอ๋ออันนี้ที่เป็นประเด็นก็คือครั้งที่แล้วที่เขาบอกว่าเออเอา6ล้านมาดิเดี๋ยวขึ้น10 Fight 10ใช่ไหมแล้วอันนี้เขาพูดว่าเอ้ยถ้ารวยนะก็มี6ล้านให้พีทแล้วให้พีทก็มาให้เขาแบบนี้ใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยถ้าโอมรวยคงมีสกอยไล่กรีดผมว่าตอนนี้ก็ยังโอมก็น่าจะมีคนไล่กรีดเยอะนะแล้วก็ถ้าโอมรวยคงมีลุกให้คีบเขาก็น่าจะมีลุกให้คีบอยู่นะถ้าโอมรวยคงทำตัวให้ปี๊ดเขาก็ปี๊ดมากนะตอนเนี้ยแต่ก็เขาก็ไม่มี6ล้านให้พีทนะครับอาจจะมีแต่ไม่ให้ถ้าโอมรวยคงไม่ไป
ถ้าอม
rap it now โอมคงไม่ spit ยาวไม่ได้เห็นมึงเป็นศัตรูแค่ออกมาฟัน this crowd แม่มึงยังไม่เย็ดกับมันเลยตอนกู run this town
แม่มึงยังไม่ยึดกับ
หมายถึงพี่อิวไงเมื่อกี้ที่อ่านมีคอมเมนต์หนึ่งเขาอธิบายไว้ละเอียดเลย
อ๋อ เอาเหรอ
มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์นี้คุณอิน
อินเนสตา
เขาอธิบายไว้ในแต่ละท่อนไว้ละเอียดมากครับผมส่วนท่อนเมื่อกี้ที่บอกว่าแม่มึงยังไม่เย็ดกับมันเลยตอนกู run this town เขาบอกว่าหมายถึงพี่อิวนะว่าเพราะว่ายังโอมบอกว่าพี่อิวเป็นพ่ออะไรเงี้ยเหมือนเปรียบเสมือนพ่อเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้เห็นมึงเป็นศัตรูแค่ออกมาฟันดิสคราวหมายถึงเขาไม่ได้
มาสนุก
อ่า
กับคราวมันเหมือนฝูงชนอะไรเงี้ยมารวมมาร่วมสนุกกับเหตุการณ์เนี้ยอะไรเงี้ยมั้ง
อ่า ก็คือไม่เห็นยังโอมเป็นศัตรูอย่างนี้ใช่ไหมมึงดูการ์ตูนเยอะมึงลองไปดูในเกะโดเรมอนในเกะนี่สิ่งแรกในเกะที่มาคือต้องโดเรมอนเออแล้วโดเรมอนจริงๆโดเรมอนดึงเกะมามีโดเรมอนออกมาอ่านพลาดไอโหนกมายืนตะเบะไอโหนกเนี่ย
ตอนแรกผมก็ฟังก็ไอโหนกคือใครก็มาอ่านคอมเมนต์คนเมื่อกี้ครับอินนิซ่าเนี่ยก็คือเขาบอกว่าก็คือพี่อิวนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้
อ๋อ พอไอโหนกมันโขกแม่มึงตอนดูแอนิเมะหลุดมาจากกระโปรงขยโยกแล้วออกมาเป็น
มากิเซะ
มากิเสะคือ
คนเมื่อกี้อีกอะเขาบอกว่ามันคือตัวละครในการ์ตูนเรื่อง Crows Zero เคยอ่านการ์ตูนอยู่แต่ว่าอ่านไม่จบอะเรื่องเนี้ย
ถ้าอมรวยอมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตมึงคงไม่สักหน้าผากเพราะนึกถึงหัวตอนเถิกหมายถึงตอนที่อมไม่สักอมหัวเถิกงี้ปะ
เพราะว่าโอมหัวเถิกไงแต่สักหน้าผากเพราะว่า
อ๋อ อุ๊ยกระทบปะเนี่ย
โอมยังโอมสักหน้าผากไง
หยิบจับจีบดูกระโปรงตอนเปิดไม่มีใครเขาบีบจิ๋มของแม่โอมตอนเกิดโอ้
ก็คือเหมือนแบบเปิดดูซิมีใครบีบไหมไม่มีใครบีบโอมเลยออกมาได้
อ๋อ
น่าจะหมายถึงแบบนี้แต่ไอ้ถ้าโอมรวยโอมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตนี่ผมว่านะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ถ้าในความคิดของพวกเรานะเราแค่รู้สึกว่า
ถ้าผมรวยอ่ะผมก็เล่นอยู่ดีอ่ะผมก็เล่นอยู่ดีอ่ะ
ก็ยังอยากได้ตังค์ยังอยากได้ตังค์มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้จักพออะครับต่อให้ผมรวยผมก็ยังเอาอยู่อ่ะ
เออ เออถ้าเป็นความคิดเรานั้นเราถ้าแบบเรารวยเราก็ยังอยากเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้อยู่ชวนเล่น GTA แต่ว่าโอมอยากทะเลาะ
อ่า
คือ GTA เขาเป็นแบบเล่นกัน
เขาเคยคุยกันมั้ง
เข้าใจพอเลิกกัญชาแล้วอารมณ์มันฉุดกระชากอ๋อก็อย่างที่เราเคยเรารู้กันนะคะว่าโอมมีโรคประจำตัวโรคหนึ่งก็คือไบโพล่าไอ้โรคที่มึงเป็นมึงทรมานไปถึงกระเพาะถ้าเกิดชาติหน้าแล้วโอมรวยก็ขอให้รวยยันสุขภาพอันนี้เหมือนอวยพรอะถ้าชาติหน้าโอมรวยก็ขอให้รวยยันสุขภาพนะอะไรอย่างเงี้ย
ประชดประชดว่ะประชดคือเขากำลังบอกว่าที่ยังโอมเป็นไบโพล่าเพราะว่าเลิกกัญชาไงกัญชามันทำให้แบบว่ามีความสุขทำให้สารเนี่ยหาอะไรสักอย่างมันทำให้แบบเรามีความสุขสนุกสนานอะไรเงี้ยพอใช้มันเรื่อยๆอะครับเหมือนเวลาเราไม่ใช้มันก็จะรู้สึกแบบอาจจะน้อยแดกมันก็อาจจะแบบฉุดกระชากอย่างที่เขาบอก
อืม อืม ไบโพล่าเหรอโอมมึงแกล้งว่าเหรอโอมพม่าเหรอโอมต่อหน้าไม่กล้าเหรอโอมถ่ายรูปด้วยบางท่าเหรอโอมเจอจ้าเหรอโอมไหว้ซะสวยที่ผ่านมามันแค่เปลือกหน้าเหรอโอม
เขาเคยเจอกันแล้วเขาก็ทักทายกันอะไรอย่างงี้
ใช่ที่เป็นกระแสตอนที่ถ่ายรูปกันนะคะนี้ใช่มันจบไปแล้วอะเรื่องมึงนี่มันหนังอีกม้วนกูเช่ามาอีกเรื่องนึง
Yes.
ก็คือเรื่องที่แล้วมันจบไปแล้วถูกป่ะอันนี้เปิดเกมใหม่ถูกป่ะ
คือมัน มีภาคต่อ เปิดภาคต่อใหม่อย่างงี้ป่ะ
แสดงว่าเพลงนี้ไม่ได้ดิสกลับนะเพลงนี้นี่คือเริ่มใหม่นะ
เริ่มใหม่อย่างงี้ใช่ป่ะอ๋อ
เริ่มใหม่นะแสดงว่าเกมนั้นคือจบไปแล้วนะไม่มีดิสกลับแสดงว่าฝั่งนู้นนี่คือโอเคจบที่ฝั่งนู้นนะนี่เขาเปิดเกมใหม่นะเพราะนี่หนังเรื่องใหม่เช่าใหม่อีกม้วนหนึ่งนะ
ใช่ป่ะ <laughs> เออ โอเคพวกมึงพูดว่ากูไม่ใช่หรอกเพื่อนมึงผิดเองที่ก่อนกูฟังกูไม่ได้ตอกให้เงื่อนตึงอันนี้ชอบคำนี้
ใช่เราก็ชอบ
ตอกให้เงื่อนตึง
คือก่อนฝังก็ไม่ได้ตอกให้เงื่อนตึงคือนึกออกว่าแต่ก่อนพี่นายเขาดิสยังโอมเยอะมากยังโอมไม่ได้ดิสกลับอะไรเงี้ยเขากำลังจะบอกว่าเหมือนเขาว่าฆ่ายังโอมไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็ฝังยังโอมไปแต่ว่าไม่ได้ตอกให้เงื่อนตึงเหมือนไม่ได้ตอกให้ฝามันปิดสนิทอ่ะก็เลยลุกขึ้นมาได้เหมือน already dead ตายไปแล้วรอบนึงอ่ะแต่เขาไม่ได้ตอกฝาโลงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะหมายความแบบนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ ไอ้แม่เย็ดพวกมึงก็รันไปดีวงการไม่ต้องเอาชื่อกูไปบูชายันบนบานชอบบูชายันบนบานได้เวลาเอาเลือดพวกมึงมาราดละเลงลงรางโอ้โหไอ้นี่คำอันนี้นะ
สัมผัส
ละเลงลงรางบูชายันบนบาน
เวลาเอาเลือดลาเลือดลาดละเลงลงรางสัมผัสอะไรวะเขาเรียกว่าสัมผัสอักษรนะเยอะเลย
ส่วนเนื้อหนังเก็บไว้ให้เฮียกินอย่างอิ่มเอมบนชามโอ้ยส่วนไอ้เฮียต้องวันทูหรือทีพี
เจ็บปวดว่ะ
เจ็บปวด
ดิพี่โต้งผมได้ไงครับ
เพราะหว่องชอบ2p มากนะคะ
ใช่ผมชอบ2p
สันดันดังแล้วหยิ่งของพวกมึงมันเป็นประเพณีจำไม่ได้หรองานแฟตฝากกูวางแผ่นซีดีเสือกตอแหลว่าเที่ยวไปรอไทเทอยู่เวทีอันนี้ งานแฟตนี่คือสมัยนั้นแล้วอย่างนี้ใช่ไหมนานแล้วใช่ปะ
2P เคยพูดว่าแบบฝากพี่หลุยวันโฟแต่อันนี้เราไม่รู้เขาไม่เคยพูดถึงอ่ะ
ไม่ก็ตอนนั้นเขาก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ไงใช่ปะล่ะ
เราก็ไม่รู้อีกอ่ะ <laughs> ลองขึ้นไปดูคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนโต้งเคยแบบอันนั้นผมก็ดูอยู่ที่ 2P ไลฟ์สดแล้วก็แบบอะไรนะพี่นายพี่นายคือใครนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่นายก็เลยบอกว่าแต่ก่อนฝากกูวางแผ่นซีดีอ่ะจำไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
ไม่รู้จักกูล้ออะไรมานี้ใช่ไหม
อืม
ไอ้เฮียพีทลอกบีดลอกเสื้อลอกเกมลอกเพื่อนลอกพี่ลอกน้องลอกเพลงลอกจริงจังลอกจัดลอกเกณฑ์อมขี้เปียกไอ้แฟงไอ้ที่เมียมึงโมกรอบเมน
ยังกูเขาเคยโดนเรื่องนี่ไง Pretty Boy Gear
อ๋อ
ว่าแบบมันเหมือน
เหมือนกับ
โลโก้ของเกม Play 1อ่ะก็ไม่รู้ว่าเขาลอกจริงไหมหรือก็อาจจะใช้มาเป็นแบบ
เคส
inspiration
inspiration และไอ้พวกที่ไร้ค่าออกไปจากเรียวมึงอย่าเลอะโอ้ยกูอยู่ของกูดีๆเสือกเข้ามาเสือกเข้ามาเสือกลึกๆข้างในพวกมึงคงรู้ดีกันเนาะถ้าให้ข้าวพวกมึงแดกกูเทให้หมาดีกว่าเยอะโอ้ย
อันนี้ไม่ต้องแปลนะก็ตรงๆ
อันนี้ <laughs> ทำอะไรกูได้นอกจากใช้รูปกอดบ้องอ๋ออันนี้ก็คือพูดถึงที่เขามีการเอารูปของพี่นายกับบ้องใช่ไหมไปลงโถไอ้พวกเหี้ยไม่มีใครปกออกป้องพวกมึงไม่ต้องหัวเราะแค่ถุยน้ำลายออกช่องดีกว่าด่าอิสลามแล้วค่อยมาไหว้ออกกล้องอ่ะอันนี้ก็คือจากอันนี้ถ้าวงการแล้วก็จะรู้อยู่ดีตอนนั้นที่คือเกิดมีประเด็นดราม่าเรื่องอิสลามใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คลิปนั้นเราก็ได้ดูที่พี่อิวออกมาขอโทษเลย
อ๋อที่ให้อิโนกฟีดคือทอเด็กไม่ใช่กู
คือในเพลงอ่ะพี่อิวเคยบอกว่าคือเหมือนดิสกูแล้วก็จะมาขอกู feat เพลงแต่เขากำลังบอกว่าไม่ใช่กูทอเด็ดที่ไปขอ feat เพลงอ่ะ
เคยทำเพลงด้วยกันแต่แชทแกล้งไม่ได้ดูมีแค่นุกกี้พีที่ด่ากันอยู่กับกูมึงอยู่ในรูไม่ใช่ไอโหนกหรอกเหรอที่อยากมีประเด็นกับกู
อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆรู้เมื่อปีที่แล้วมึงคือไอโหนกจอมหลบบีที่ทิ้งเอาไว้ให้ยังแกล้งลืมย้อมบทโอ้โหภาษาคำหนีไปทำลูกทุ่งเอาเสียงกีตาร์ตอมกลบขอให้ทนไม่เป็นตัวเองไปได้ตลอดยันตอนจบ
ใครไปทำลูกทุ่งอ่ะ
อาจจะแนวคือเหมือนเขาอาจจะพูดประมาณว่าเอื้อนอะไรอย่างงี้ปะแนว R&B ไม่ได้ rap แบบจริงจังแล้วอะไรอย่างงี้ปะประมาณนั้นปะ
ไม่รู้เขาพูดว่าลูกทุ่งอ่ะ
แล้วก็ you already first you already fake
แปล already first แปลว่าอะไรมึงอะคนแรกเลย you already fake มึงอะตอแหลคนแรกเลย already ยับ already dead ก็คือยับกับ defjam already cry ร้องไห้กันไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่ต้องพูด
already made made มันก็แนวเศร้าๆหม่นๆอะ already die you for already late ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมายความว่าไงนะแต่มันก็คือแบบมึงอ่านไปแล้วอะแล้วมึงก็ตายไปแล้ว <laughs> แล้วก็เกี่ยวอะไรกับการอ่านผมก็ไม่รู้ไงมันอาจจะมีความหมายอื่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ already fuck you already left มันน่าจะไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษนะครับมันก็คือกู fuck มึงอะ already left อ๋อคือเขาด่าหลายคนนะผมว่าในเนี้ยalready left ก็คือมึงออกไปเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะหมายถึงนะ already be cry already test ก็ร้องไห้ไปแล้วทดสอบไปแล้ว I'm already fine กูยังคงบินป่ะกูบินแล้วกูบินเรียบร้อยแล้ว cause I'm already bread
เหมือนเขาบินชิลไปแล้วแล้วคือเขาก็มีความสุขของเขามากๆ
เขามีความสุขของเขาอยู่แล้วแบบนี้ already right fuck you already dead
ต่อไป verse ของ AT นะคะรวยไม่รวย rap มึงแม่งก็ไม่เห็น flow รวยไม่รวยความคิดแม่งก็ไม่เห็นโต บนเวทีเห็นมึงเรื้อนกูไม่เห็นโปสมมุติเป็นองค์คงจ้างให้เพื่อนมึงไปเป็นเฉโปขอโทษนะคะถ้ามีเสียงกึกกึกกึกเหมือนเขามาทำอะไรสักอย่างข้างบนอะแล้วเสียงมันเหมือน
เชโปคืออะไร
ต่อ อ๋อเฉโปคือแมวใช่ไหมของทัพทิมใช่ไหมคะคนอื่นเขารู้กันหมดแล้วเขาพูดถึงเขาไหนแต่เราไม่รู้หรอกมีเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่มันน่าสนมึงกลายร่างเป็นสัตว์โถไอหน้าขนผิวดินสันรู้ว่าหญ้าขมโอ้นี่ก็คำและอีกเรื่องหนึ่งกูโคตรเบื่อไอ้พวกโอมแม่งพึ่งหน้าฝนแปลความหมาย
แต่รู้ว่าไอ้หน้าขนเนี่ยรู้กลางกายร่างเป็นสัตว์โถยหน้าขนก็คืออย่างโอมเขาพูดไว้ในเพลงโตไปไม่หนุ่ยไงว่า
หน้าขน อ๋อ
เขามีสัตว์หางอ่ะ
อ๋ออ๋อเออเออ
นารูโตะอ่ะไอ้พวกโอมแม่งเพิ่งหน้าฝนไม่เข้าใจว่ะ
อืมอืม
คือเพิ่งจะดังเมื่อหน้าฝนเนี่ยเหรอ
ท้ายมึงว่ะคนแม่งแน่นจัดเสือกสัตว์นะไอเหี้ยเด็กเดี๋ยวมึงแว่นหักและมึงมันเร็วไม่ใช่รัวเอาให้แน่ดิ rap ให้ตายไม่รู้เรื่องกูว่าแย่ว่ะ
อันนี้แม่งเขาแปลผิดป่ะน่าจะเป็นใครมั่งวะคนแม่งแน่นจัดคือเหมือนจะด่าไม่รู้ต้องด่าใครบ้างแม่งคนแม่งเยอะจัดเลย
ด่าเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะ ต่อไปนะคะไม่ได้สงสัยแล้วกูแม่งคิวไงถามจริงพ่อมึงคิวใครกูไม่สนว่ามึงกิวใดพายุมันพัดหลักไม่ดีมึงก็ปิวไปคำของพวกเขาดีนะอ่ะหมายถึงแบบคำสัมผัสอะไรของเขาอะอย่างเช่นแบบเนี้ยเช่าใหม่อีกเรื่องนึงไม่ใช่หรอกเพื่อนมึงไม่ได้ต่อให้เงื่อนตึงคือมันดูสัมผัสยาวมากเลยเนาะ
สัมผัส4บาร์ที่รัก
เออใช่คือบุม
แต่มันสัมผัส 2ทั้ง4บาร์แล้วก็แต่เราชอบตรงไม่ตอกให้เงื่อนตึงแล้วว่าคำมันสวยดี
ใช่ แล้วก็บูชายันบนบานระเลงลงลางอิ่มเอมบนชามอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเราชอบสุดน่าจะจึกที่สุดน่าจะเป็นท่อนสุดท้ายว่ะตอนที่เขาพูดตอนด่าอิวอ่ะมึงจำไม่ได้มึงอยู่หลังใครเพราะว่าเหมือนช่วงนั้นแบบทั้งวงการก็คือแบบก็จะดิสพี่อิวอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนในเรื่องทำเพลงไม่ใช่
อืม
rap ไม่ใช่ hiphop เป็นเพลงป๊อปอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนก็มีคนที่ออกหน้าสู้กับพี่อิวจริงๆก็คือ
อืม
P9 ถูกป่ะที่แบบดังๆก็คือ
อืม
P9 กับอิวแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าแล้วตอนนี้แต่ก่อนอ่ะคือแบบอยู่หลังกูแบบอยู่ข้างกูตอนนี้ก็คือจะมาด่ากูแล้วใครที่ด่าทั้งอิวด่าทั้ง
อ๋อ
P9 ครบแล้วอ่ะคือพวกมึงไอ้เหี้ยตัวจริงเขาลองบอกเลย
อ๋อ
ก็น่าจะจึกๆกันนะเราไม่รู้อะไรมากนะเราก็รู้แบบคร่าวๆนะแล้วเขาบอกว่า Rap Is Now อ่ะไม่มีใครรู้จักหรอกถ้าไม่มีเขาอันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
สำหรับบูมนะก็บูมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้คือแบบว่าบูมรู้จักศิลปินเยอะๆก็พอ Rap Is Now หว่องให้บูมดูเริ่มต้นบูมก็เลยเริ่มรู้จักเนาะจากตรงนั้นมานะคะก็อย่างที่บอกคือบูมไม่ได้ดูก่อนหน้านั้นสมัยไหนบูมคือไม่ได้ดูบูมมาดูเริ่มดูตอนนั้น
สำหรับผมนะสำหรับผมเองนะถ้าเพลงเนี้ยออกมาตอนที่แบบยังโอมดิสแล้วเขาออกมาดิสกลับอย่างเงี้ยผมว่าตอนนั้นผมจะรู้สึกแบบเดือดเดือดมากผมจะมันมากแต่ตอนนี้เหมือนมันตาไปแล้วอ่ะมัน
อารมณ์มันซาไปแล้วใช่ไหม
คือผมคิดว่ามันจบไปแล้วอ่ะแต่ก็เขาบอกว่านี่เขาเริ่มเกมใหม่นะครับ
หนังม้วนใหม่
เดี๋ยวดูว่าใครจะมีใครมาเล่นเกมนี้กับเขาไหมนะครับ
นะ
โอเคพูดอะไรผิดอะไรถูกก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน
ขออภัยด้วยนะคะก็อย่างที่บอกคือที่เราทำให้เพราะเราอยากให้รู้ว่าเราไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่เราทำเพราะว่ามันคือเพลงเหมือน
ที่ทุกคนอยากฟัง
ใช่ที่ทุกคนอยากฟังแล้วก็เราก็จะไม่พูดดราม่าอย่างที่บอกเนาะเราก็พูดตามเนื้อเพลงที่เขาเขียนไว้โอเคค่ะ
มันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งในวงการอะเนาะที่มันเกิดขึ้นวันหนึ่งก็คงมีคนพูดถึงอะว่า
มันเหมือนเป็นอันเนี้ยสมมติว่าคนรุ่นหลังอะพูดถึงเฮ้ยสมัยก่อนนะคนนี้ดิ้นกับคนนี้อะไรอย่างนี้ก็เหมือนที่เราได้ยินว่าเมื่อก่อนเขาแบบพี่อิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ
เออ ใช่ วันหนึ่งก็คงเป็นแบบyoungohm ก็เคย diss กับ P9 นะ P9 ก็เคย
อืมอืม
diss กับ youngohm อะไรเงี้ยมันก็เป็นนั่นแหละเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของ hiphop ไทยอะไรเงี้ยก็ใครคิดเห็นยังไงก็มาเม้นบอกกันด้วยนะทุกคน
<laughs> แต่อย่าอารมณ์เดือดกันมากนะ
ใช่ทำให้เรานะคนเห็นอ่านคอมเมนต์มานี่มีแต่โอมรวยโอมรวยทั้งนั้นอวยเหมือนเป็นคำอวยพรอ่ะคลิปนี้จบแค่นี้นะทุกคนกด Subscribe ด้วยนะถึงผมจะไม่ค่อยได้มาก็กดให้ด้วย
<laughs> ใช
จุ๊บๆทุกคนบาย
่